ธรรมวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำว่าสัมมาวาจา เกิดมาจากสัมมาทิฏฐิ คือความคิดชอบ เรามาอยู่กับความดี เรามาอยู่กับการปฏิบัติ มีหิริ มีโอตัปปะ แต่คนส่วนมากไม่เข้าใจว่าคำว่าหิริหรือโอตัปปะคืออะไร หิริคือความละอาย โอตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นมากับเราในภายภาคหน้า
พระขาวได้ทดลองดูหรือยัง ขันนาค ลองซ้อมดูหรือยัง ได้หรือยัง ฮะ ยังติดอะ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 อยู่เลย ยังติดอะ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  เราสอนฟ้าใสมันยังไม่ได้เรียนหนังสือเลย มันอ่านหนังสือไม่ได้ เราสอนอยู่สี่วันวันละชั่วโมง มันว่าได้หมด แล้วเวลามันจะบวช มันไม่มาเข้าหน้ากับเขาแล้ว มันมาถึงวันบวชแล้วมันถึงมาโกนหัวตอนเช้ามันจะบวช ฟ้าใส มันไม่มาทองนาคกับเขา วันละชั่วโมงวันละชั่วโมง พอเราลงมาฉันน้ำ ตอนบ่ายสองโมง มันก็มาว่า ว่าให้ หลวงปู่บุญมาฟัง เฮ้ย อันนี้มันอ่านหนังสือได้เหรอยังนี่มันว่าปากเปล่า เคยคิด เคยคิดแต่วันนี้จะพูดให้ฟัง ว่าเมืองเกษตร เอาน้ำไปไว้ บนภูเขา แล้วก็เปิดลงมาใช้การเกษตร แต่เราลืม ว่า พวก ที่เก็บข้าวปลาอาหาร เราไว้ตามลุ่มน้ำ วันนี้ถ้าน้ำมันเหนือน้ำเหนือมันมามากกว่าแม่น้ำ สูงขึ้นมาสักเม็ดเดียวฮะ น้ำเหนือจากท่วมออกสูงกว่าตลิ่ง สักเม็ดเดียว มันก็จะไปหมดเลย เต็มทุ่งเต็มนาเต็มอะไรไปหมด ที่เก็บข้าวปลาอาหารนั่นก็จะท่วมเข้าไปหมด ที่ว่าเรามีข้าวอยู่ในยุ้งใน โรงสีอยู่ในอะไรต่อ ถ้ามันอยู่บนเขาเออคืออยู่ พอที่จะ มีข้าวปลาอาหารกินต่อไปได้ แต่บัดนี้มันไปเก็บอยู่ตามลำห้วยทั้งหมด อย่างเห็นภาพจากน้ำท่วมที่นู่นที่นี่ เราเห็นภาพแล้วโอ้ วิธีการคิดเบื้องต้นมันถูก แต่เราไม่ได้ป้องกันตัวเราเอง เราต้องเอา ข้าวปลาอาหารไปเก็บไว้บนภูเขา เก็บในที่สูง มันถึงจะมีที่กิน นี่ถ้าเขื่อนควบคุมน้ำไม่ได้ เหมือนกันกับทาง เหนือของเวียดนาม ก็เขื่อนควบคุมน้ำไม่ได้ สุดท้ายมามันก็ไปหมดเลย ข้าวปลาอาหารต่างๆแบบนี้ ไม่ตั้งแต่พูดถึงเรื่องข้าวปลาอาหารหรอกแม้แต่ชีวิตนี่จะเอาหนีทันหรือเปล่า แค่นั้น ขนาดชีวิตนี่จะเอาหนีได้ไหม เหมือนกันกับสึนามิมันขึ้นที่ ภูเก็ต สึนามิมัน ไอชีวิตของเราคนมันเอาหนีทันไหม พอสึนามิมันขึ้นมา ฉะนั้นวิธีการคิดในบางอย่าง มันต้องมีเครื่องป้องกันตัวเองอยู่ได้ ข้าวปลาอาหารเอาไปไว้ในที่สูง ถึงน้ำหลากมามันก็ไม่ท่วม อันนี้ถ้าหากน้ำควบคุมไม่ได้นะ มันจะควบคุมได้ยังไง น้ำมันไหลเข้าอ่างวินาทีละพันกว่าคิว มันจะไปรอด อ่างมันก็เก็บน้ำได้แค่นั้นแต่ว่าน้ำที่มันเข้ามา ฝน มันลงมากมันลงหนัก อย่างที่สกลปี สองพันห้าร้อยสิบหก ฝนตกวันเดียว สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ที่มันล้นออกไปเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวพอกลางวันมา จาก แปดโมงเช้าไปถึงสี่โมงเย็น มันตกอีก สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรแค่นั้น พอกลางคืนมามันตกอีก สามร้อยกว่ามิลลิเมตร สองวันสามวันมามันก็เป็นอะไรเข้าไปแล้วบัดนี้มันมา ท่วม สนามบินสนามเบินไม่ได้เรียก ฉะนั้นถึงว่าการป้องกันตัวเอง ภัยพิบัติพวกนี้เราป้องกันได้ จะเกิดอุทกภัยหรือเกิดวาตภัยหรือเกิดอัคคีภัย ภัยพิบัติต่างๆธรณีพิโรธ เรามีทางป้องกันได้ในบางอย่างบางอย่างมันป้องกันไม่ได้มันก็เป็นธรรมดา มันเกิดอยู่เหนือการควบคุมของคน คนควบคุมมันไม่ได้ ภัยพิบัติภายนอกนะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก มันเกิดอยู่นอกบ้านของเรา แต่ภัยพิบัติภายในนี่ มันเกิดอยู่ในตัวของเรานะบัดนี้ ภัยพิบัติภายในมันเกิดขึ้นมาจากความแก่ เกิดขึ้นมาจากความเจ็บไข้ได้พยาธิ เกิดมาจากอากาศเป็นพิษจากอาหารเป็นพิษ เป็นเรื่องของภัยพิบัติทั้งหมดบัดนี้ ความไม่สมดุลในดินฟ้าอากาศ ความไม่สมดุลในปัจจัยสี่ เมื่อมันไม่เกิดความสมดุลขึ้นมา มันเกิดวิปริตขึ้นมา จะเป็นอากาศวิปริต หรือ น้ำวิปริตหรือดินวิปริตในร่างกายของเรา ในร่างกายของเราเนี่ยก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ ตัวไหนมันวิปริตขึ้นมา มีปัญหาทั้งนั้น ถ้าหากเราไม่เตรียมการแก้ไข ไม่ทำความเข้าใจกับมัน เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันว่า มีดินมีน้ำมีลมมีไฟปรับปรุงให้มันสมดุลซึ่งกันและกัน เราพยายามตั้งเจตนาขึ้นมา ให้มันสมดุล อย่าให้มันเกิน ถ้าธาตุไฟมันเกิน มันก็ร้อนระอุไปหมด ธาตุลมมันเกินหรือธาตุน้ำมันเกิน นี่คือเราต้องปรับปรุงตัวของเรา ในธาตุทั้งสี่นี้ให้มันสมดุล แล้วก็อยู่อย่างผาสุกได้ แต่ถ้าหากเราไม่ปรับปรุงให้มันสมดุล เราไปกระพือมัน อย่างไฟ โดยธรรมชาติของไฟในร่างกายของเรามันเป็นการอบอุ่นให้ร่างกาย มันไปเผาอาหารให้ยับเยาะให้ย่อย แล้วมันก็เผาร่างกายให้ชำรุดทรุดโทรม นี่คือหน้าที่ของไฟ แต่บัดนี้เราให้มันเผาพอสมควร บอกว่าหยุดหยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนพอ ความร้อนอย่าไปมากไปกว่านี้ ถ้าความร้อนนั้นมันมากไปกว่านี้เราอยู่ไม่สบาย ดินก็เหมือนกันน้ำก็เหมือนกันลมก็เหมือนกันไฟก็เหมือนกัน เราปรับปรุงให้มันสมดุล ไม่ให้มันวิปริต วันนี้เราจะต้องปรับปรุงวิธีการคิดของเรา บางที เราไปจดจ่อกับมันมากเกินไป เราก็ต้องถอยออกมา ถ้าเราไปจดจ่อกับมันมากเกินไป หรือไปหมกมุ่นอยู่กับมัน เกินไป อย่างเรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้ได้พยาธิเป็นธรรมดา แล้วเรามีความแตกสลายเป็นธรรมดา ถึงแม้เรารู้ มันจะเป็นไปตามธรรมะคือความเป็นธรรมชาติของมันเอง แต่เราไม่หมกมุ่นจนเกินไป เราพยายามผ่อนคลาย ให้เรามีโอกาสได้หายใจบ้าง ให้เรามีโอกาสได้พิจารณาอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ไปหมกมุ่นอยู่ในร่างกายอย่างเดียว ไม่ไปหมกมุ่นอยู่ในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอย่างเดียว เราต้องไปทำอย่างอื่นบ้างทำใจของเราให้มันสบาย ทำยังไงที่มันสบายได้ อันนี้มันเป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องทำให้มันสบาย ถ้าเราไม่สบายใครจะมันสบายในโลกนี้ เราเป็นผู้มีการศึกษาเล่าเรียน เราเป็นผู้มีขนบธรรมเนียมประเพณี ประเพณีที่ดี กิริยามารยาทที่ดีเป็นยังไง เราเป็นผู้มีธรรมเนียมที่ดี มันก็ต้องละความชั่ว อะไรที่มันเป็นความชั่วเราก็ต้องละอะไรที่มันเป็นความไม่ดีเราก็ต้องละ เรามาอยู่กับความดี เรามาอยู่กับการปฏิบัติมีหิริมีโอตตัปปะ แต่คนส่วนมากไม่เข้าใจว่าคำว่าหิริหรือโอตตัปปะคืออะไร หิริคือความละอาย โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมากับเราในภายภาคหน้า เราทำกรรมอะไรไว้มันก็จะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เราทำให้แตกความสามัคคีเหมือนกับพระเทวทัต ยุ ทำให้เกิดแตกความสามัคคีทำให้เกิด ทำลายสงฆ์ให้แตกจากกัน เขาเรียกว่าอะไร ยุ ให้มันตีกัน ไปเสี้ยมเขาทางนี้แล้วก็มาเสี้ยมเขาฝั่งโน้น แล้วก็ให้เขาตีกันให้ดู ไปเสี้ยมเขาให้มันกัดกัน ไปเสี้ยมเขี้ยวให้มันกัดกัน ฉะนั้นถึงว่า คำว่าสัมมาวาจา เกิดมาจากสัมมาทิฏฐิคือความคิดชอบ ความคิดชอบเป็นต้องเป็นความคิดที่เห็นภัยของวัฏฏะ ไม่ยินดีในการเกิดแก่เก็บตาย เห็นแต่ความเกิดแก่เก็บตายซ้ำๆซากๆของสัตว์โลก หน้า หดหู่จิตใจ เพราะเกิดมาแล้วมันจะต้องตาย เกิดมาแล้วมันจะต้องแก่มันจะต้องเจ็บมันจะต้องตาย แต่บัดนี้ตายนี่จะไปไหนบัด ตายด้วย มีศีลธรรม หรือตายแบบหมาตายข้างถนน หรือตายแบบสัตว์เดรัจฉานตาย ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญสุนทานเกิดมาครั้งหนึ่ง ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำคุณงามความดี ไม่มีโอกาสที่จะได้เสียสละ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี มีแต่สร้างพิษสร้างภัยให้ตัวเองและผู้อื่นนั่น สุดท้ายมาวันนี้เป็นยังไง อย่างพระเทวทัตตัวอย่าง ตอนสุดท้ายมาแผ่นดินสู้ พระเทวทัตไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้าพระผู้มีพระภาคอีกเลย ไม่เห็นได้ยังไงนี่มาถึงชายวัดแล้วนี่ พอมาถึงไอ้ หนองน้ำก่อนจะเข้าเชตวัน บังคับให้ พวกหาม วางเราลงเราจะกินน้ำเสียก่อนล้างกายให้สบาย เราจะเข้าไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาค เราจะล้างกายให้สบายก่อนทำความสะอาดร่างกายก่อน แต่พอสุดท้ายมา พอเอาขาแตะแผ่นดินเท่านั้น แผ่นดินแยกออกไฟนรกพุ่งขึ้นมา นึกได้ ว่าพระผู้มีพระภาคมี พรหมวิหารสี่บริบูรณ์ เราขอถวายบังคมด้วยมือสิบนิ้วนี้ ยกมือขึ้นท่วมหัว แล้วภายหลังมาพระพุทธเจ้ายังพูดถึงพระเทวทัต ตอนสุดท้ายเธอก่อนที่เธอจะไป ปรินิพพานนี่เธอจะต้องเป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้านุ่น พุทธเจ้ายังพูดถึงอีก แต่ต้องไปใช้หนี้ในนรกให้หมดก่อน ตั้งแต่อเวจีนรกขึ้นมา โลหะกุมพีขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งสิบหกแดน พระเทวทัตนี่จะต้องท่องอยู่ทุกแดน ในแดนละสิบหกบ่อ นรก แดนหนาแน่นที่สุดคืออเวจีนรก แล้วก็พอขึ้นมาบัดนี้ก็หลุด จากในแดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสี่ ถึงสิบหกแดน แล้วก็หลุดออกมาอยู่ที่โลหะกุมพี แล้วก็ลงมานับเป็นแดนแดนมาตลอด ยกมือท่วมหัว สิบนิ้วแค่นั้น ผู้เจ้ายังปรารภถึงว่าจะได้เป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้านู่น เห็นไหม ในการทำกิริยาที่แสดงออกถึงความเคารพนบน้อมกับพระพุทธเจ้า ตอนวาระสุดท้ายนะ ก่อนที่จะลงไปในอเวจีนรก พนมมือขึ้นสิบนิ้วแค่นั้นน่ะนั่น ฉะนั้นถึงว่า ผู้ปฏิบัติ จะต้องกลับมาสังวรกลับมารวมตัวเอง มาสังวรมา ระวังตัวเอง ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี อย่า ทำอะไรที่มันนอกเหนือจาก ข้อปฏิบัติ นอกเหนือจากศีลธรรมอันดีงาม ของแนวทางพระพุทธศาสนา ถ้าเราไปทำแล้วไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เราจะไปตกนรก มันขาดทุนไหมนะ เรามาอยู่วัดหรือเรามาเลื่อมใสศรัทธาในพระไตรสรณคม แล้วเราก็ยัง ประมาทตัวเอง ประมาทในพระพุทธประมาทในพระธรรมประมาทในพระสงฆ์ ประมาทในคำสั่งสอนของพระเจ้า พวกนี้ ไปอบายภูมิอย่างเดียว เหมือนกับจับวางนั่น เราเกิดมาทั้งทีหนึ่ง เราจะมีกำไรไม่ได้เหรอ เราเกิดมาทีหนึ่งเราจะมีกำไร ที่จะไปเทวโลกพรหมโลกหรือไปนิพพาน ไม่ได้ เราเราเกิดมาทีหนึ่งแล้วเรา เราไม่หวังผล ที่จะไปในฝ่ายสูงนี่มันขาดทุน ขาดทุนอย่างหาอะไรไม่ได้เลย
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมถวายมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปี ของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง